อันดับแรกก่อนนะครับสำหรับคนที่มีหนี้ทุกๆคนผมแนะนำและเป็นกฎเหล็กเลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องไม่ทำนะครับคือการกู้หนี้มาจ่ายหนี้2เราจะต้องรู้ครับว่าในความเป็นจริงแล้วเรามีความสามารถจ่ายในแต่ละเดือนมากน้อยแค่ไหนแต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับสิ่งที่เราควรจะต้องประเมินให้ได้คือ จริงๆแล้วธุรกิจเราอ่ะมันไปไหวหรือไปไม่ไหว และผมกำลังจะบอกว่าตอนนี้ปัญหาของ SME ที่มีจริงๆอ่ะมันไม่ใช่เรื่องหนี้ครับลองกลับไปดูธุรกิจบ้านตัวเองจริงๆครับว่าวันนี้ธุรกิจเราอ่ะมัน พร้อมจะอยู่ต่อจริงหรือเปล่าถ้าเราแก้ปัญหาธุรกิจเราไม่ได้ เราก็ต้องกลับมาตัดสินใจก่อนว่าแล้วจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะอยู่ต่อ หรือมันควรจะล้มหายตายจากไปสิ่งที่ยากที่สุดนะครับในการทำธุรกิจนะครับ คือการตัดสินใจเลิกใครที่รับไม่ได้ผมบอกผมเป็นคนที่บริษัทเจ๊งคามือมาเป็น10คำว่าเจ๊งกับคำว่าหมดตัวล้มละลายไม่เท่ากันนะครับ
โอ้
เจ๊งใครๆก็เจ๊งได้ครับ
ครับ
เรามีเงินล้านหนึ่งเราเจ๊งไป300,000เรายังเหลืออีก700,000ครับ
อืม
แต่ถ้าเราทู่ซีทำไปเรื่อยๆครับไอ้อีก700,000มันก็ไม่เหลือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเจ๊งจบครับแต่เจ๊งเรายังมีชีวิตอยู่ครับเรายังไปต่อได้เรายังสามารถจะเริ่มนับหนึ่งต่อ
อา
อะไรก็ได้